ວິທີຈີບສາວສະໄຕສາຍປ່ວນ ทักทัก
โดย
มีแฟนละบ่เด
โสด
โสดจั่งใด ข้อยนี่ล่ะแฟนเจ้า
อ้าวซั่นบ่เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
แม่นแล้ว ถามแหน่ได้บ่
ได้
เจ้าเกิดวันที่เดือนปีใด
ถามแบบนี้สิเฮ็ดหยังบอกสาเหตุก่อน
สิเอาเข้าสำมะโนครัวนำ สิเอามาเป็นแม่อีนาง
วันที่สิบสามเดือนหกเด้อจ้าพอได้เป็นแม่นางได้บ่
ว้าย กำลังดี ได้เป็นฮอดแม่บักหำนำ
ดีเลยซั่น
ดีอยู่แล้วถ้ามีเจ้า
ไปเบิ่งคนต่อไปกันเลย
Let's go สบายดีผู้สาว เจ้าคืองามแท้ข้อยฮักเจ้าเฮามาเป็นแฟนกันเนาะ
สายป่วนก็เลยป่วนอีหลีเนาะ สิมาจีบแม่ค้าต้องซื้อเครื่องช่วยแม่ค้าก่อน
ขอชื่อแม่ค้าแทนได้บ่เด
บ่มีผัวแล้ว คันซื้อช่วยได้เป็นกิ๊ก
เฮ็ดแบบนี้กับข้อยได้จั่งใด
ไสว่าสิบ่ถิ้มกัน
ไปเบิ่งคนต่อไปกันเลย Let's go
ทักทัก
โดย
ชื่อหยังเด
ฟ้า
นางฟ้าบ่นี่
บ่คนธรรมดา
งามแบบนี้อยากได้มาเป็นลูกสะใภ้อีแม่แท้เด
คิดว่าเอาไปเสียหญ้าช่วยแม่เจ้า หญ้ามันแล้วล่ะเด
ซั้นไปช่วยใช้เงินเด้อ
ก็ได้คือกัน สิให้มื้อละสองพันกีบ
อย่าลืมกดติดตาม